อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2331
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2331
วัดป่าภูทับเบิก29 กิโลอันนี้ละวัดนี้ละวัดมาอยู่วัดป่าภูทับเบิก
ไปแล้วล่ะไปก่อน จักโล
29 โล
เดี๋ยวพาไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2331 อีก 17
โอ้ยเซเว่น
ลูกชิ้น 5 บาท
กิโลเมตร
น่ากิน
ครับนพรนะครับวันนี้เราอยู่ตรงปากทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ111โค้งครับวันนี้เราก็เลยตรงเซเว่นมาแล้วอยู่ตรงจุด ขายของฝากอยู่หน้ารีสอร์ทนะครับวันนี้เราก็จะขึ้นภูทับเบิกนะครับ111โค้ง ด้วยรถ SUZUKI Ciaz นะครับ ออกเดินทางกันนะครับ โอเค ออกเดินทางแล้วนะครับ111โค้งนะครับภูทับเบิก ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:22 น.นะครับเราออกมาจากบ้านเติมน้ำมันเบ็ดเสร็จก็ 7 โมงเช้านะครับออกจากบ้านเดินทาง 7 โมง ก็เดี๋ยวเราก็จะเร่งแซงรถบรรทุกก่อนนะครับ โอเค ก็เราก็จะขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับเราไม่ได้แบบว่าขับแบบ เค้นเครื่องมากนะครับช่วงไหนที่เค้นเราก็เค้นช่วงไหนที่ไม่เค้นเราก็จะขับไปเรื่อยๆครับไม่ได้ว่าจะขับเร็วนะครับ แล้วก็111โค้งนะครับภูทับเบิก
มันถึงไหม
เราก็จะไม่ขึ้นแบบว่าสาดโค้งแรงนะครับเดี๋ยวแม่บ้านผมจะเมารถครับเดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุก <laughs> เพราะปกติขึ้นเขามันก็ต้องสาดโค้งครับเพราะว่า เราต้องใช้กำลังรถส่งนะครับถ้าว่าช่วงบางช่วงมันเนินมันสูงครับก็ต้อง เหยียบส่งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เหยียบส่งเราก็ขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะว่ารถเราเป็นรถอีโคคาร์ ส่วนมากจะเป็นช่วงหักศอกครับโค้งหักศอกมันถึงจะเร่งส่งครับ อันนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว จากปากทางไป ภูทับเบิกก็ประมาณ20กว่าโลนะครับไม่ได้ไกลมาก ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ที่รอบก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 3,000 รอบครับ3,000 รอบ รอบเครื่องนะครับ ประมาณ 3,000 รอบ ก็เราก็จะรีวิวตั้งแต่ปากทางครับยันถึงข้างบนเลยนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณทริปนี้ก็ประมาณ30 นาทีนะครับ จากปากทางขึ้นภูทับเบิกครับประมาณ 30 กว่านาที หรือประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับเราก็จะถ่ายทำตั้งแต่ ทางขึ้นนะครับ จนถึงจุดหมายครับ ก็วิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะครับ วันนี้วิดีโอเราก็จะทำการบันทึกตอนขึ้น เขานะครับ ตอนขึ้นเขา นี่เราก็ขึ้นเรื่อยๆครับไม่ได้เค้นรถมากนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ยังไม่สูงมากครับภูเขาก็ยังทางก็ยังขึ้นได้แบบสบายๆเพราะตอนนี้มีรถเราอยู่คันเดียวนะครับ เพื่อนๆเขาก็อยู่จอดตรงเซเว่นกัน ซื้อสเบียง แต่ของเราไม่ได้ มาค้างคืนนะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องจอดตรงเซเว่นซื้อสเบียงนะครับ นี่จะเป็นจุด วิวครับถ่ายรูปสวยๆ เป็นทางตัดใหม่ครับ ตอนสมัยก่อนจะวิ่งตรงไปทางนี้นะครับ อันนี้เขาตัดทางทำใหม่ ก็ขึ้นเขานะครับ ทางสวยครับ เราก็จะขึ้นตรงนี้เราวิวสวยครับเราก็จะขึ้นช้าๆนะครับ เราไม่ได้ว่าจะ เร่งเครื่องมากนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นวิวครับ เราก็จะขับไปคุยไปนะครับ วันนี้เราไม่ได้จับมือถือนะครับ เราใช้ขาตั้งกล้องติดรถนะครับ ก็ขึ้นเขาเราไม่สามารถเล่นมือถือได้นะครับไม่สามารถขับรถมือเดียวได้เพราะว่าอันตราย เพราะว่าโค้งบางโค้งมันเป็นโค้งหักศอกก็มี
ถ่ายคลิป
เราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ ต้องเป็นขาตั้งกล้องยึด กับกระจกครับ ก็เพื่อเราจะบันทึกภาพนะครับ ถ้าเรามากันหลายๆคนเราก็ให้เพื่อนๆจับมือถือถ่าย เป็นภาพวิดีโอได้ครับ แต่ว่าอันนี้เรามากัน2คนก็แม่บ้านก็อาจจะไม่สะดวกครับ อาจจะเมาเราก็ใช้ขาตั้งกล้องครับ วันนี้เราใช้ขาตั้งกล้องอยู่ประมาณ 3ตัว3ขา <laughs> ก็ขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่ได้เค้นมากนะครับก็ขึ้นแบบสบายๆรอบอยู่ที่ 2,500 ครับ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นอาจจะไม่เห็นก็ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ จับอะไรนะครับปรับกล้องให้มันลงต่ำกว่านี้นิดนึงถ้าลงต่ำนี้มันจะไม่ได้ครับภาพมันจะมืด อันนี้ผมก็ขึ้นแบบเรื่อยๆครับไม่ได้เค้นเครื่องก็วิ่งอยู่ที่50รอบเครื่องอยู่ที่ 2,200 นะครับ ก็ขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่สูงนะครับตอนนี้ยังไม่สูงขึ้นได้ สบายๆโอ้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้แอร์เริ่มเย็นกว่าเดิมครับตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอมาช่วงหน้าฝนก็ดีครับเพราะว่าอากาศมันดีอากาศ ไม่ร้อน ได้เห็น หมอกนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้มาขึ้นตอน ตี 5ครับถ้าเรามาตอนตี 5 6 โมงก็จะเห็นถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะมีพวกทะเลหมอกพวกอะไรครับคราวนี้เราไม่ได้มานะครับ เราไม่เคยเห็นทะเลหมอกนะครับเพราะว่าเรามากว่าจะขึ้นกว่าจะนั้นก็มาถึงประมาณ 11 โมงหรือเที่ยง กว่าจะได้ขึ้นก็ไม่เห็นแล้วหมอกเมืองอาจจะไม่มีนะครับวันนี้ นี่ก็ช่วงขึ้นเขาแล้ว รอบเครื่องอยู่ที่ 3,500 นะครับ ก็เร่งนิดนึงครับ แต่ไม่ถึงกับเร่งมาก เรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเกียร์ D อยู่นะครับไม่ได้ขึ้นเกียร์นั่นนะครับเพราะว่าผมวิ่งอยู่เกียร์ D ขึ้นครับเนี่ยขึ้นเขาไปเรื่อยครับ มีจุดพักรถอยู่ด้านหน้าครับ ให้ชมวิว ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 3,500 รอบนะครับ ช่วงนี้ก็จะหักศอกนิดนึงนะครับช่วงนี้ ศอกก็จะเหวี่ยงขึ้นนิดนึงครับ แต่เราจะขึ้นเร็วกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่ารถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเรา จะทำให้เราต้องไม่มีกำลังส่งครับ แต่เราก็ต้องเร่งครับเพราะว่ามันขึ้นตรงนี้เนินค่อนข้างสูงนิดนึงครับ แต่เราก็เค้นมากไม่ได้ครับเราก็ไปแบบเบาๆครับผมก็ไม่ได้เร่งมากนะครับ ก็ขึ้นแบบ สบายๆอยู่ครับ ก็ตอนนี้ก็ห่างรถคันข้างหน้าอยู่ประมาณ20 เมตรเราก็ชะลอแล้วครับชะลอให้เขาห่างเรานิดนึง ถ้าเราไปใกล้เขามากครับมันจะทำให้เราไม่มีกำลังส่งตอนขึ้นเนินนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถเร่งทำความเร็วได้ครับถ้ารถเขาช้าครับ ก็เราจะทิ้งช่วงนิดนึงครับให้เขาไปห่างๆเรานิดนึง ก็แซงได้ไหมแซงได้ครับแต่ว่าอันตรายครับเพราะว่าถนนเป็นเลนสวน เราไม่อยากขับแบบนั้น นี่เราก็ชะลอครับชะลอให้เขา ไปก่อนเราครับให้เขาไปห่างๆเรานิดนึงเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเร่งมากครับเพราะถ้าเราเร่งเครื่องขึ้นไปเราไปติดเขาเราก็จะ ทำให้รถเราไม่มีกำลังส่งไปด้วยครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะสูงนิดนึงครับว่ามันเป็นโค้งหักศอก ต้องเหยียบส่งครับเพราะว่ามันขึ้นเนินครับเนี่ยครับ เนินขวาขึ้นสูงนิดนึง เรารอเขาไปก่อนนะครับเราไม่ได้เร่งนะครับตอนนี้เข้าไปแล้วไงแล้วโอเคเข้าไปแล้ว โอเคเราก็จะเร่งแล้วครับ นี่ก็จะเหยียบส่งแล้วแม่บ้านก็ต้องนั่งให้ดีนะครับ เมารถตอนนี้ครับจะเมาตอนนี้ละ <laughs> ก็มีจับความเร็วด้วยนะครับ
ยิ้มให้เราแหมเราอุตส่าห์ปรับเลน
จับความเร็วครับ ไม่รู้จะจับอะไรตอนขึ้นเนิน <laughs> เราก็มาติดคันเดิมครับ <laughs> เราก็ต้องชะลอครับเพราะว่าไปใกล้เขาไม่ได้แล้วเราจะไม่มีกำลังส่ง รถเขาก็บรรทุก เหล็กครับขึ้นไปข้างบน ค่อนข้างจะหนักนิดนึง เราก็ชะลอรอครับตอนนี้เขาก็เริ่มขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้ตรงนี้สูงครับสูง เราส่งไม่ได้ครับเพราะว่าเราติดข้างหน้าอยู่ครับเขาขึ้นไปได้ เราก็จะส่งแล้วครับอันนี้ ขับแซงก็ยากครับเพราะว่าโค้งเยอะอันตรายเราก็อยากจะแซงครับแต่เราแซงไม่ได้ นี่ครับเขารถเขาหนักครับเพราะว่ามีเหล็กกับ แผ่นซีเมนต์อยู่ในกระบะครับ เราก็ต้องรอขึ้นไปก่อนนะครับเราจะตามไปถ้าเราตามไปเลยก็ได้ไหมได้ครับแต่เราจะไม่มีกำลัง เครื่องยนต์ส่งขึ้นนะครับเพราะรถเรา จะเป็นรถอีโคคาร์ครับจะไม่เหมือนเครื่องดีเซลดีเซลเขาก็ขึ้นได้ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไม่ได้ ชะลอครับ เนี่ยครับช่วงขึ้นเนินเราก็ขึ้นไม่ได้ครับเรา เสียกำลังส่งนี่ครับ <laughs> โอ้ย ไหวไหมครับ แซงก็ยากโค้งด้วย อยู่ที่จะแซงได้ไหมไม่ได้ครับอยากแซงก็แซงไม่ได้ อันตรายครับไม่กล้าแซงกลัวรถคันอื่นเขาลงมาสวนมาเราจะหลบไม่ได้ เขาก็แอบให้เราขึ้นนะครับแต่เราไม่สามารถจะแซงได้ รถขวามาแล้วก็ตีสัญญาณบอกมาแล้ว อันนี้เราก็จะแซงแล้วโอเค แซงแล้วก็ให้เราแซงแล้ว นี่สูงนิดนึงครับอันนี้ โอ้ย ไอ้ขึ้นไม่เท่าไหร่ครับไอ้ตอนลงนี่ครับ ตื่นเต้นกว่าครับไอ้ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ครับตอนลงมันต้องใช้เบรกครับ โอ้ข้างบนมีจับความเร็วนะครับ ต้องเหยียบสูงนะครับ ตรงนี้สูงนะครับตรงนี้สูงเป็นโค้ง โอ้ย ผมมันมี รอบเครื่องอยู่ที่ 3,500 ครับโอ้ตอนนี้ขึ้นสูงเลยครับตอนนี้
เยอะใช่ไหมถ่ายรูปเยอะ
นี่ก็
ถ่ายเอาไปลงหรือว่าถ่ายหยังวะ
โอ้วิวสวยครับตรงนี้
หรือว่าถ่ายรถกินเลนออกไป
ถ่ายรูป มันทุกถ่ายรูปนะเต
ไม่ไอ้เด็กน้อยมาถ่ายรูปก่อน
บรรลุกันเขาเป็นบรรลุก็เป็นโค้งเป็นจับความเร็วคือถ่ายรูปเอาวิว
เพราะว่าเป็นมันจะมีทุกโค้งเลยสังเกตเบิ่ง
ถ่ายรูปเอามุม มีแบบถ่ายรูปถ่ายจับความเร็วคือมาให้เร็ว
เขาคิดว่ากินเลนไปมากกว่า
อาจจะถ่าย เอารถเขาโค้งมันสวยแล้วก็ไปลง
บ่ น่าจะ
ถ้าเขาเขียนว่า Facebook อย่างเนี้ย1 2 3
ถ่ายคลิปปะเนี่ยมีอีกละเป็นวัยเด็กน้อยวัยรุ่นมาถ่าย
เหรอ
นี่ไง
มีติดกล้องทุกมุมนะครับไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไร
เยอะมากอะสะพานมาเก็บ6-7 ตัวละ
มีทุกโค้งก็จะมีตากล้องครับคอยถ่ายรูปเราทุกโค้งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาถ่าย
โอ้
ไปทำอะไรนะครับใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าจับความเร็วไหมอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีป้ายบอกว่าให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ แต่ก็เราก็ไม่ขับเร็วครับเราก็เผื่อไว้เกิดเขาจับความเร็วเราก็จะได้ไม่ต้องโดน
คิดว่าถ่ายกินเล่น
อันนี้ต้องเร่งหน่อยนะครับขึ้นเนินแล้วเหยียบส่งหน่อยครับ ซิ่งมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเมารถ <laughs>
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อันนี้จะขึ้นแล้วครับขึ้นเนินแล้วครับเนินครับเนิน โอ้ย
ดีนะรถบ่ติด รถติดเสร็จเลย
ทางก็ดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับบางช่วงก็ขรุขระ อันนี้เราเหยียบสูงหนึ่งครับเพราะว่าเนินสูงครับ ช่วงโค้งหักศอกครับจะเป็นเนินสูงครับต้องใช้กำลังรถเครื่องนิดนึงก็ต้องเหยียบส่ง แต่เราก็ไม่ได้เค้นเครื่องมากนะครับเพราะว่า
โอ้มีกาแฟด้วย
ขึ้นได้ครับพอขึ้นได้ โอ้วิวสวยครับอยากถ่ายรูปครับตอนนี้แต่ไม่มีมือถือแล้วครับมือถือใช้เต็มแล้วครับทุกเครื่อง3เครื่องไม่เหลือสักเครื่องแล้วครับตอนนี้ใช้มือถืออยู่3เครื่องครับ อัดวิดีโออยู่3เครื่องนะครับ
น่ะตายแล้วเจ๊
ถ่ายทุกมุมครับวันนี้
อ๋อเขาขายภาพมั่งเนี่ยเห็นเขาบอกว่าสนใจติดต่อภาพ
อ๋อ ขากลับ
น่าจะ
เดี๋ยว
ไม่เขาเป็นเฟซบุ๊กมีจะมีเฟซบุ๊กติดอยู่ป้ายติด
เขาเสือเขาจอดเสือ
ว่า รถไม่เขาไปนะว่ารถเจ้าของติดภาพอะไรอย่างนี้แน่
เฮ้ย อ๋อ จอดไปซื้อดิ
แต่เขาบ่เขาไปซื้ออย่าง
อ๋อ
บ่ได้อยากได้
อ๋อแมนสงสัย
มันจะเป็นเพจเฟซบุ๊กของเขาติด
ถ่ายภาพ
โปสเตอร์ยังไงไว้อะ
อ๋อครับเขาไม่ใช่ตัวจับความเร็วครับเขาจะ
ก็บ่รู้นะ
เป็นเพจ Facebook ถ่ายภาพเราไว้ครับเราอยากได้ภาพสวยๆเราก็ไปติดต่อ
อืมประมาณนั้น
ในกลุ่มเขาครับเพื่อจะทำการซื้อภาพครับ มาลงใน Facebook ตัวเองครับเพราะว่าภาพเราไม่สามารถถ่ายจากด้านนอกได้นะครับ
ยังไงทะเลหมอกคุณติ
โอ้ตรงนี้ทะเลหมอกครับสวยครับ แต่ไม่มีที่จอดรถครับ <laughs> ขึ้นต่อครับโอ้ตรงนี้สูงครับอันนี้เร่งนะครับตอนนี้ โอ้ก็เห็นหมอกครับเพราะวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก็เลยเจอหมอกนิดนึง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
โอ้หมอกเยอะอีกนะเนี่ย
ก็อยู่ที่รอบอยู่ที่ 3,500 รอบนะครับขึ้นมาก็เราไม่อยากให้มันมากกว่านั้นครับรอบเครื่อง
จุดพักรถ
ก็เราก็พยายามไม่เร่งรถมากครับเพื่อจะไม่ให้เครื่องมันทำงานหนักหรือร้อนเกินไป อันนี้วิวสวยครับจุดชมวิว ก็จอดกินกาแฟครับ ถ่ายรูปสวยๆ
เขตชุมชนลดความเร็ว
แต่เราก็ไม่ได้จอดนะครับ อ๋อไก่ตัดหน้าครับ4ตัว จับต้มเลยดีไหมเนี่ย
50
เขตชุมชนนะครับความเร็วไม่เกิน50
นู่นอยากเห็นไม่ใช่เหรอดูดิ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแบบสบายๆแล้วครับก็ไม่ได้สูงแบบเมื่อกี้นะครับ พอเห็นหมอกนิดนึงครับเพราะว่าอากาศ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เทปนี้เราเปิดตั้งแต่ ทางขึ้นมานะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับเราก็จะ บันทึกตอนขึ้นยาวๆครับตั้งแต่ทางขึ้นถึงจุดหมาย ถึงจะนั่นนะครับถึงจะจบทริปเรา เจ้าถิ่นครับขับรถชมวิวครับไม่ได้มองอะไรครับมองแต่ข้างทางครับไม่ได้มองหลังครับ <laughs> เด็กน้อยครับเด็กน้อย <laughs> เราก็แซงไม่ได้ครับอันตราย
ร้านกาแฟเยอะ
นี่หักศอกครับ โอ้ย เราก็ลืมมอง GPS ที่อยู่ข้างหน้ากระจกครับ <laughs> โอ้ข้างบนนี่สวยมากครับวิวข้างบน ด้านขวาครับเป็นรีสอร์ทอยู่บนเขา
โอ้ข้าวโพดน่ากินแท้ตัดใส่รถ ขายแบบนี้อันตราย แบบเนี้ย
โอ้ยเราก็เฉียดสายไฟมาหน่อยเดียวเองครับ
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นตะม่วนเลย มอไซค์แฮงๆมาเลย ว่าใส่ใหญ่มาเลยเด้
ก็รถเราก็จะมี
เดิน
GPS ติดรถนะครับเราก็สามารถรู้ว่าข้างหน้าเป็นโค้งแบบไหนนะครับ สามารถรู้ล่วงหน้าได้ครับว่ารถเรามี GPS ติดรถ เราเปิดไปตลอดครับ เราก็จะสามารถรู้ว่าข้างหน้าคือโค้งเยอะโค้งหักศอกหรือโค้งธรรมดาหรือโค้งแบบไหนเราก็ มองเห็นก่อนครับ ให้เราเตรียมตัว ผมยังไม่เคยมานอนแถวภูทับเบิกนะครับเพราะว่าส่วนมากเรามาขึ้นแล้วก็ลงครับขับมาชมวิวแล้วก็ขับลงครับยังไม่เคยมานอนพักนะครับ ถ้าเรามาช่วงหน้าช่วงนี้ครับห้องพักก็จะไม่ค่อยเต็มครับก็จะว่างครับถ้าเรามาช่วงเทศกาลนะครับจองยากมากครับไม่มีที่พักครับ เต็ม อย่าว่าแต่ที่พักครับแค่กางเต็นท์ยังไม่มีที่กางนะครับ โอ้ยนี่ทะเลหมอกครับสวยมากข้างบน เสียดายครับไม่มีที่จอดรถ <laughs> โอ้วิวสวยครับวันนี้เราเจอทะเลหมอกเพราะวันนี้เรามาเจอ อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก็เลยมองเห็นทะเลหมอก
เพจโต เดี๋ยวว่ามีคน
ข้างหน้าก็หักศอกนะครับ
เอาถ่ายแม่บักหลา
แต่มีน้ำครับเร่งไม่ได้ครับเดี๋ยวเลื่อนครับ ลูกพ่อพยายามน้ำมาเทตรงนี้ ไอ้รถยนต์ไม่อะไรครับมอเตอร์ไซค์ครับเวลาวิ่งเข้าโค้งมาแรงๆก็จะล้มได้เพราะว่ามีน้ำอยู่ บนโค้งอยู่ตรงโค้งพอดีเลย อาจจะพากไม่เก่งนะครับน้องพรไม่ใช่นักพากย์ <laughs> พอเราไม่เคยทำคลิปแบบนี้ครับเราก็อาจจะพูดไม่เก่งหรือพากย์ไม่เก่งครับบรรยายไม่เก่ง เพราะเราไม่เคยทำคลิปแบบนี้ครับอันนี้เป็นคือครั้งแรกของเราครับที่เราทำคลิปแบบนี้ เราจะพูดไม่เก่งนะครับโอ้นี่เราเจอทะเลหมอกครับโอ้ยสวยมากครับ อันนี้ไม่ได้ขึ้นเร็วครับขี่ช้ามากครับ ช้าๆ ชมบรรยากาศ ก็ใครอยากได้ภาพสวยๆก็ติดต่อ Facebook ครับก็ขอภาพขอวิดีโอได้ ช่วงนี้ก็จะหักศอกนิดนึงนะครับอีกหักศอกอีกรอบนึง ว่าขึ้นเนิน อันนี้ก็จะโค้งไม่หักศอกมากครับก็นิดหน่อยครับ ก็จะเห็นใน GPS นะครับ อันนี้จะเป็นโค้งธรรมดาขึ้นได้โอ้เวฟร้อยก็ขึ้นได้นะครับ เขาไม่ได้เปิดแอร์เขาปิดแอร์เมื่อกี้นี่เอง ไอ้เครื่องมันทำงานมาหนัก มัน ค่อยร้อนนะมันอากาศมันเย็นเนาะ ร้อนเหรอ เปิดละปิดเลย
บ่
ปิดเลย หางหน้าหักศอกครับ
ลมซ่าๆว่ารถจะตกเขาก็ย้อนสิ
หักศอกอีกครั้งหนึ่งครับผม เราก็อยากเปิดกระจก ด้านคนขับแต่เปิดไม่ได้ครับเพราะว่าเรายึดขากล้องไว้ ที่กระจกครับเราเปิดกระจกข้างซ้ายของทางแฟนที่เขานั่งอยู่ ก็เห็นทะเลหมอกครับสวยครับ
จริงๆพวกขึ้นมาสัมผัสแล้วมันก็บ่น่ามานอนหรอก
อ๋อนี่หักศอกครับ พอบางช่วงหักศอกเราก็ไม่ได้ เร่งนะครับมันไม่สามารถเร่งได้ครับบางทีรถอาจจะถลบได้ครับ ถ้าเราเร่งแรง เราก็ขึ้นแบบ ปกติอยู่ครับไม่ได้แบบว่า ขึ้นแบบว่า ต้องเค้นมากๆเหยียบส่งมากๆครับเราก็ขึ้นของเราไปเรื่อยๆครับ เราก็ใช้รอบอยู่ประมาณไม่เกิน 3,500 รอบนะครับ
อันนี้เป็นขนส่งบ่แพงหรอก พวกเครื่องมือก่อสร้าง
ก็นี่ขึ้นมาสูงนิดนึงครับเริ่มจะปวดหัวนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าช่วง
เอา
เข้าโค้งครับเราก็ต้องเร่งครับบางโค้งมันเป็นโค้งหักศอกแล้วมันขึ้นเนินครับถ้าเราไม่เร่งเราก็ขึ้นไม่ได้นะครับ
โอ้ตรงนี้สวยสวยสวย
เพราะว่ารถอีโคคาร์นี่ถ้าไม่เหยียบส่งครับมันจะขึ้นไม่ได้ครับ ต่อให้เรามี โหมดสปอร์ตโหมด eco ก็ไม่มีประโยชน์ครับไม่สามารถ จะเร่งส่งได้ถ้ากำลังมันไม่มีแล้ว เราก็ไม่สามารถเร่งส่งได้ เพราะว่าผมเคยขึ้นแล้วครับครั้งหนึ่งก็คือขึ้นมา คุยกันเพลินๆไม่ได้มองข้างหน้าครับพอมันเป็นโค้งครับก็ขึ้นเนินครับสูงขึ้นไม่ไหวครับก็คือ ความเร็วตกครับเหลือแค่10ก็คือเราไม่ได้เหยียบส่งขึ้นมาแล้วก็ ไม่มีกำลังส่งครับเราก็ใส่โหมด eco ครับใส่เกียร์อีกเกียร์หนึ่งก็แล้วครับ ไม่มีกำลังส่งขึ้นครับรถไม่มีแรง แต่วันนี้เราขึ้นมาแบบสบายๆก็ไม่ได้แบบว่าเค้นมาก ขึ้นแบบปกติครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาขึ้นมาได้ประมาณ20 กว่านาทีแล้วนะครับ26 นาที โอ้ยทะเลหมอกครับสวยมากครับ มองไม่เห็นข้างล่างครับเป็นทะเลหมอก ขากลับหรือแวะเลย ที่ไหนเมื่อกี้วัด
บ่ถึง
ได้ไป
ป้ายบอกเฉย
เหรอ
นี่ภูทับเบิกไปนี่
มาถึงนี่จุดซื้อของ อ๋อมีอเมซอนด้วย เดี๋ยวเราก็จะหยุดจอดก่อนนะครับ เพราะว่าจอดก่อนครับ
อันนี้เขาอุทยานนะ
จอดเดี๋ยวมานี่